มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โรงแรมจังหวัดเชียงใหม่ประกาศตามหมิว สิริลภัสหลังถูกช่อง 7 ยกเลิกสัญญาค่ะ จากกรณีที่หมิว สิริลภัสกองตะการนักแสดงสาวผู้ที่มักจะออกมาวิพากษ์วิจารณ์เชิงลบ เกี่ยวกับการทำงานของรัฐบาลในโลกออนไลน์ อยู่บ่อยๆครั้งนะคะ ถูกปลดจากการเป็นพิธีกรรายการปลดหนี้พลิกชีวิตค่ะ ล่าสุดนะคะ ถูกช่อง 7 ยกเลิกสัญญาก่อนกำหนด โดยกำหนดการจะครบกำหนดในวันที่ 31 ธันวาคม 2565 แต่เธอเองถูกบอกเลิกสัญญาแล้วก็โดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคม 64 ค่ะ ล่าสุดนะคะ เพจของโรงแรมเชียงใหม่ ในโรงแรมจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ได้ออกมาโพสต์ Facebook ตามหาหมิว สิริลภัสพร้อมระบุข้อความทิ้งสั้นๆว่า หากใครรู้จักนักแสดงท่านนี้ ถ้าแชร์ถึงเขา โรงแรมนี้พักฟรีตลอดชีพ ไม่ต้องไปโปรโมท ไม่ต้องการการตลาด แต่เราคือเพื่อนกัน ตราบใดที่คนที่ออกมาเรียกร้องถูกกลั่นแกล้ง หากต้องการความเงียบสงบพักผ่อนที่นี่คือบ้านหลังที่สอง รับประกันโรงแรมนี้ไม่ใช่โรงแรมไก่กา และไม่ต้องมาโปรโมทเพราะว่าเราเข้าใจในสิ่งที่โดน ขอบคุณทุกคน คนที่มีเสียงดัง หากท่านไม่ทำเพื่อประชาชนจะเอาตังเข้าไปทำไม ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ